ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอเต็นท์ทรงสี่เหลี่ยมขนาด เจ็ด ฟุตนะครับ ตัวนี้ผลิตจาก การตัดเย็บด้วย ฝีมือช่างคนไทยนะครับ มีความแน่นหนานะครับตัวนี้ ผ้าทำจากผ้า ไมโครไฟเบอร์เคลือบด้วยโพลียูรีเทนนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี ยู นะครับ โครงทำจากโครงโลหะนะครับ
เลยนะไม่เป็นเลยไปเลยไปไป ไปไหน
นี่เป็นม่านใสขนาดใหญ่ครับ นี่เป็นช่องระบายอากาศครับ นี่เป็นผ้าซิปอย่างดีครับ หัวซิปเป็นซิปสองหาง แบบเหล็กนะครับ